ไอ้หนุ่ยบรรดาดเนย ชัยชนะเป็นของเราอย่างใสสะอาดสามหมื่นชื่นใจ ชัยโยยกับพ่อแม่ที่เกิดลูกมามีสติปัญญาฉลาดชัยโย ชัยโยยกับครูบาอาจารย์ท่านอยู่ทางทิศบูรพาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกศิษย์มีสติปัญญาอยู่ <laughs> ไหนบอกว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะมนุษย์ เห็นข้าแล้วทำไมถึงได้ล้มฮะ มึงชื่ออะไร ฮะชื่ออะไร ไม่มีซุ้มเสียงอย่าพูดกูจะบีบคอเลยเทงกับเออ ลอยก็ได้ยัง ยังอยู่เลยรุ่นนี้เลือน ชื่อเทงครับ ผู้ชายที่หน้าตาหล่อๆรูปร่างหวานๆน่ะ ที่ไปเมื่อกี้ชื่ออะไร เจ้าใจตรงรุยา มึงเรียกมานี่ไอ้เทงกูจะเอาไปเป็นผัว ฮะ กูจะเอาไปเป็นผัว มึงสั่งปนตังแล้วอยากก็ มึงเรียกมาเลยแล้วกูลูกน้องแค่นี้ เรียนนานั่นก็ไม่จุดใบปั้นนะไหม มึงจำไว้เถอะไอ้เทงเอ้ย เจ้านายน่ะเขาไม่ทิ้งลูกน้องหรอก ในป่าดงพงไพรลูกน้องของข้านี่ข้าไม่เคยทิ้งมึงเรียกมา ลองแล่ได้อยากนะถ้าแกมาก็มา ถ้าไม่มากูจะแดกมึงคำตายหรอกแลกู องใจครับ ผมรู้กาวคนรออยู่ครับ เท่ง เท่งครับ ฉันไม่ทิ้งหรอกเท่ง ฉันมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พอตกในที่นั่งลำบากฉันทิ้งมันก็น่าอายรออยู่นั่นเท่งฉันไปแหมเอ้ยนี่แหละ อืมแหมเอ้ยนี่แหละผู้ที่รักจริงไอ้หนุ่ยไม่ต้องเรียกแล้วเพื่อนกูมันมา ไปหนุ่ยไปช่วยเหลือเท่งเอา องใจไปปรางนะครับ เอ่อผมเกี้ยน้ำเดียวก่อนคอยเกี้ยก่อนตา อ๋อและยามขณะนั้นทรงสุริยา เราบอกว่าสงสารกับกาไทย เราแสนตกใจเมื่อเห็นยาก ตีตัวมันใหญ่โตอยู่นักหนา ที่นางมาเน้นองค์ชาย นี่อยากได้เป็นปัสดานางมาราเข้ามาใกล้ ย อยากได้เป็นสามี นางยองยองมองใจไม่ว่านางยักษ์ ออดส่งสายตาบอกรัก ที่ไม่เลยสีออกไป ตัวเหม็นสาบ ทำไมทำไมมาผลักเมียอย่างนี้ไอ้ยาลากา อยู่มันขี้นู่นไอ้หน้าวัว ไอ้บ้านี่เดี๋ยวกูแดกมึงเลยกินไม่ได้นะกูทำไมอะก้ม ของกูกินได้ก้มนี่ก้มติดเกี้ยวติดลิ้นก้มพึดพึด กูเอาไปต้มต้มมากูก้ม ต้มหลายน้ำน้ำทุกตายก้มเด็กเพื่อน พอตึงน้ำทุกตายกูก้มไม่ดินนี่กูก้มไม่ไอ้ยักษ์ กินไม่ได้ กูใส่เคยลงไปไอ้นั้นไอ้นั้นกว่ามึงแบกเคยกูก้มลงในเคยมึงไอ้ยา เปลือนกูไม่ให้กิน แม่เอาเจ้าใจ ก็ตอนนี้หมายถึงว่ามีทางเลือกสองทางเป็นอาหารหรือเป็นสามีโถ่ไอ้นางมัน เกียรติและชีวิตนี่ฉันรักเกียรติกว่าชีวิตแต่เองขึ้นเข้ามาแต่ต้องขานิดเดียวเสด็จพ่อยกกองกำลังมึงตาย นั้นมันอนาคต ดูดิเถอะ เราจะสู้หรือไงเนี่ยถ้าสู้กับเสียเปรียบปนีครับ นะ คือยักษ์มันอยากมีพวกพอก้นตกมันก็ยังหวาน มันก็ยังเป็นสัตว์ธรรมชาติชนิดนึง ฉันไม่เอานะเด็ก องค์ชายไม่ต้องนะครับแต่ว่ามันมาแล้วอย่างผิดหวังหรอฮะพวกให้อยากสักคน ใครอะเด็กในพวกเราคนนี้เนี่ย คือเสียสละเป็นพวกอยากพวกมันสักคน แต่ไม่ใช่เรานะเด็กองค์ชายไม่ต้องไม่ต้องทำบ้านเมืองให้เจริญแต่พวกเราเสียสละเป็นพวกอยากสักคน พวกเราเนี่ยเหรอครับ พวกเรามันใกล้เด็ก มึงอย่ามาเช็คบินโทกูนะ พวกเราพวกเรากูไม่เอาวันอยากกันนั่น กูยอมตายนุ้ยก็ไม่เอาอะเด็กถ้านุ้ยไม่เอาผมเอาเอง ผมจะไม่หยัดเหยียดสิ่งที่เพื่อนไม่ต้องการ เท่งนี่เป็นคนที่มีน้ำใจประเสริฐ ไปพูดกับมันที่เท่งครับ ว่าไงจะเป็นสามีหรือเป็นอาหารน่ะ เออปณีนะอยากมึงอย่าใจชุ่มเชี่ยงปนันมนุษย์ก็พูดกันนิ่มๆเออ พูดมึงได้แมนอยาก ได้เลยเท่งได้ <laughs> ส้มมันโกนี่แหมเอ้ย ไม่รู้แกงไรเรื่องมั่งช่วยงานในเทงแต่งงานกับยักษ์ที่ นกเขาบินข้ามเขานะไม่ใจคู่เราและไม่อยากแลมอง พี่น้องชาวใต้ที่เมืองปราณอย่าเพิ่งกลับบ้านกันเถิดนะพี่น้อง ใครแทงมันจะได้เมียยักษ์และตอนนั้นงามนักหน้าตาหน้ามอง นกหังได้หมูสัง นกหังได้ลูกหมูสังออกลูกสักครั้งต้องเป็นหนูตองตองแลดิ แต่ที่มันเปรตดิ เท่งเอาจริงเลยเอาจริงเหรอ เออนางยักษ์แล้วมึงเอามนุษย์ไปนี่มึงเลี้ยงดูมนุษย์เป็นไอ้เท่งเอ้ยมึงอย่าลืมว่าในสมัยอดีตนะนางยักษ์เคยเป็นเมียของโอรสราชา คอยนางผีเสื้อสมุทร เคยเป็นเมียพระอภัยมณี มีลูกชื่อสินสมุทรยังเป็นเด็กดีช่วยเหลือสังคมอ๋ออยากนิ่มจบหมอ เด็กรู้ได้ไงอ่ะมันรู้ว่าไอ้นุยลุย ยังรู้จักลูกนางผีเสื้อนุยใหญ่รู้จักใครลูกนางผีเสื้อจีบเรือ โลกดุมโลกดุม ก็แสดงว่ามึงเข้าใจความเป็นอยู่ของมนุษย์ทำไมกูจะไม่เข้าใจ อาหารมนุษย์ กินอาหารที่มันสุกแล้วจะไม่เด็กทุก เสื้อผ้ามนุษย์ใช้สิ่งที่มันประณีตกว่ายักษ์ ทุก กูจะหาให้ดิ แล้วมึงได้มาจากไหนกูทำงานกูมีผัวชาวมนุษย์มึงอย่าลืมว่าพละกำลังของยักษ์นี่มากมายมหาศาลไอ้เด็กไอ้ภูเขากูผลักไอ้ล้มก็ได้ กูจะอุ้มไปไหนก็ได้ในทะเลกูลงได้ถึงสะดือทะเลมีเวทมนต์คาถากุ้งหอยปลาปูกูเรียกได้หมดนางยักษ์พันธุรัตน์เคยเขียนคาถาเรียกเนื้อเรียกปลาไว้ให้พวกชาวยักษ์ นี่เออองค์ใจกับแม่เอ้ย ดีตาหนุ่ยเอาเดี๋ยวป้อมจัดปิดวัง ทำไมอ่ะสองปีกับป้อมรวยเลย ตอนนี้ก็สร้างถนนนนทางน้ำมันยังมีวันที่ขึ้นปาเลสไตน์อิสราเอลไม่รู้ก็ตกลงกันได้บรรพลึน้ำมันขึ้นเลยรถจะไปคุดไปตักแปลงพ่อแม่เมียพ่อมปลักเข้าไว้ลม แล้วอุ้มเข้าไปตรงไหนก็อีต้มทีตำต้นสี่เลนแปดเลนเมียพ่อหมอดินไปให้เสร็จแล้วขึ้นเหยียบอัดไปในตัว ตรงไหนก็รื้อผ่านไม่ต้องเอารถไปทำเมียซอดแก้งก็ตายต้นปลุดเดียว อ่ะ ในจะดื้อทะเลเมียไปได้กันนี้กุ้งลายตัวทิพนิ้วก็อยู่ในตวงแปดพันพระจำลีโลรอยสองปีป้อมเป็นโกเตงครับ ทำไมรวยยังยัง เออแล้วเงินทองเดี๋ยวมึงได้กูกองให้ผัวหมดนั่นล่ะอ่ะ กันนี้ยุพอว่าป้อมรวยได้ทีป้อมคอยวางแป้นฆ่ามันเนี่ย ฆ่าใครฆ่าอยาก มึงอีกามันปลื้ออ้าวกับมันรักกูดิมึงรักพวกขนาดไหนถวายชีวิต ถ้าพวกอยากกินสิ่งใดกูหาจนได้ถ้าไม่ได้ยอมตายกูอยากวัน กูฆ่ากูให้กินดวงอาทิตย์กานีมันตรงดวงอาทิตย์ปลัดเอวหักตายตายกูเตื้อใกล้มันอยากใกล้โดกอยากว่ารวยนะได้ยังยังเองเออเว้นขอนนั่นอยากกันนั่นฮะ มึงแย่งจิตีกูเว้นขอน อะไรอะหนุ่ยอยากว่าเป็นขอนกับ ทำไมอะพ่อมาเองกับห้อง เห็นว่าไม่เอา แต่ใจเพื่อนนี่ งั้นไม่นี่เบียร์น่ะเปิดตรงไงกูสักขวดเดียวไม่ได้กินเกลี้ยงคลิปแล้ว รอจอโตตรงไม้ลังยังแต่ลังแล้ว ซอยมีเรือกับโลโก้ แล้วก็ว่าโลโก้มึง กระจายไหวไหนอ้วนกู กูกริงอาจ้าตักไหวแปดตุ้ง ว่าต่อเจ้าว่าเจ้าได้กินก็แล้วหมดแล้ว ก็ตกลงแกงที่ทุ่นที่ทุ่นไม่มึงเลยหนุ่ยหลักตักไม่ใจลักแล้วกูตักตอนนี้ก็ไม่เห็นนั่นแหละหลัก แล้วตกลงดุยก็ทวงสิทธิมาอีกว่าไงเด็ก ต้องให้หนุ่ยแล้วกับมันเล่นคอน เพราะมีแยงไม่ได้เพราะมันป้องกรอบสิทธิผู้อื่นก็ตกลงมึงเอาไว้หนุ่ยเออ เท่งนี่ฉลาดจริงอย่าให้ดับเหลาแต่ครั้งนี้รุ่นตกอย่างอีไตโห้งกัน เท่งมึงไม่บอกแต่ว่าเราเองอยาก เป็นนั้นว่าองค์ชายยอมรับข้าเป็นเมียจะไม่เด้งอ๋อ องค์ชายมึงเอาไม่ได้แกเป็นคนของประเทศชาติจะต้อง ไปอยู่กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าผู้ที่รักยักษ์จริงๆมีใครไอ้หนูนุ้ย ไอ้หนูนุ้ยนั่นใครอยู่ร่างองค์ชายเออ มนุษย์เลยโอ้ มึงไหวเลยกูเอาวัวกูไม่เอา กูไม่ยอมเอาไปเป็นสามีนอนกอดกันกูไม่รู้ว่าอาหารหรือผัวเดี๋ยวกูแดกแต่กูไม่เอา ตกลงหมดสิบบาทก็ไม่เอาไอ้นุ้ยมึง ใช่อยากว่ามึงโลปะ ออแซนหมอโปรตายมาอยากโอ้โห เหล่านี้เสียแรงเราซาลาบาบรัก อีนางอยากมึงไม่สน กูไม่ยอมเอาเป็นพวกปลอด หน้าเหมือนหัวตัวเหมือนคน นาวนำคนกูยอมนอนไปกอดค้อนมาอย่าง พูดแบบนี้ดูตุกลูกผู้ชาย วันนี้มันไรกูจะพลักให้อยากลัง ตึงนายอำเภอตึงฐานประธานตึงองค์ชายห้ามก็ไม่ควังกูคมขึ้นมารังให้ตั้งคัน เข้ามาเติร์ในหน้าหัว กูจะตีให้คองักกูใจมือพลักให้มันอยากลัง ปลดข้อกางเกงและรูดซิปอย่าหนุ่ย ทำไมอ่ะ ดูตู้กูนะ น่าเกลียดเลยมานั่งนี่ ข่าวมาใช่มึงแน่กินไม่เอานุ้ยไม่เอาไม่เอามานั่งนี่มามานั่งนี่ มานั่งนี่ ฝากไปก่อนโอลาน มึงอีสู้มันปลือ พอเทงมันอยู่เทคนิค มึงแลรถแทรกเตอร์แมคโครคันขนาดนัก จางหลากไม่ห้วยสิบหล่อตกไม่เดินแต่พอดอกแจก้าวรูบิดขึ้นกรึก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  อยากนี่ก็เหมือนป่าดอกแจก้าวรูกูบิดได้บองเล่นดอกเดียวนี่อ่ะ ข้าต้องการองค์ชายแหละอีนางมารเอาหนุ้ยไปเถอะไม่เอา องค์ชาย ข้าก็มองว่าเหลอขับอะไรต่างเดียวจะเป็นสามีหรือเป็นอาหาร แต่ถ้าฉัน ดื้อรั้นนะ ก็เหมือนกับข้าพรรคพวกอีกสองคน อ่ะตกลง ฉันจะยอมร่วมชีวิตกับเอง ไปพักในถ้ำของข้าสักเจ็ดวัน หลังจากนั้นข้าจะไป กราบพ่อผัวแม่ผัวตกลงจ้าที่จะจะนำสีสะพ้ายแม่เด็ดพ่อเด็ดแม่ได้เห็นใช่ <laughs> แต่น้องมักคีวันเดี๋ยวพี่จะไปเอาอาหารก่อน อาหารที่ไหนอ่ะอยู่ไหนอะเต้ง อยู่ที่ริมเดินริมควนนู้นแต่ทำไมเมย์พวกนั้นไปเอามาล่ะ มือจกปลอกเราเอออีตื้ออาหารของเจ้านายไม่ได้ ไอ้พวกนั้นอยู่เป็นประกันนะแล้วอย่าคิดหนีฉันจะหนีไปไหนพ้นฉันรู้เออเข้าใจแล้วไปฉันรอจ้า จะไปเอาอาหารไหนเด้งเมืองเลย จะไปถึงเมืองใจนุ่มชินบัวก้องคุณทุตีกันอย่างเลยไอ้ ร้อยร้อยต่างๆอ่านดอกกินกันได้แรงออกแม่เอ้ยจ้า อืม ปักกักมาจากคุณใจนรงกองลุยกินไอ้นั่นวัวได้แต่เด็กข้าวก้าวเด็กก็พอกันกูกินที่มาวัวอย่างนึกไม่ออกว่าวัวได้อ่อนแล้ว งั้นน้องใจแกไปเอาไหนเมืองนู่นเลยไหนวะเมือง เมืองไหน เมืองอโยธยาบ้านแก เอ้า แล้วแกไปเมืองแล้วแกกลับมาใช่แล้วมึงขไม่อะไร ในมันพลืออ๋อ คือองค์ใจยอมสิ้นชีวิตไม่ยอมที่จะให้ ศักดิ์ศรีของพระองค์เสื่อมเสีย คดีแน่นอนยักษ์มันกินมดมันต้องกินมึงแล้วกินกูแล้วกินองค์ใจ แต่นี่มึงกินตะนุยเปล่าท่ามลูกนี่กะลิดแกงเม็ดอะไรไว้ตำพัน กูก็เข้าไปกระซิบที่องค์ใจว่าตำว่าเอายักษ์เป็นเมียแล้วก็ลบไปเอาอาหาร แล้วก็ไปแต่ปอนนี่ แล้วกูว่า โอ้ตายเลย แล้วมาคิดปลื้อได้ปอกด้วยของกูกันนะเจ๊ เล่นว่ามึงสู้ยักษ์ได้นิดเดียว เล่นมึงก้มขึ้นยักษ์แล้วมึงสู้ได้จริงไหม บาปมึงอ๋อเลยบาปหรือ กูนะเจ๋งนะถ้าไม่ใจมึงกูไม่ลาวตอนโป้เราตายกันแกมีลูกไข่เม็ดเดียวเป็นเล็ก เม็ดไข่โพรู้เออแกแหละบอกกับลูกเออล้านเนื้อไก่ได้เม็ดไข่โพนชักชิดอมกันแล้วนี่กูได้ไปนั่นกูอมเม็ดไข่โพอยู่บ้านกูวาดยากาตายเป็นช่วนช่วนปะ ยากาเหี้ยวเลย วาดว่าเพื่อนราวับอันนี้ ถึงใครได้ยินไอ้ไปเจอมาชี้ตามเดี๋ยวกูวาดเออดีเว้ย ก็เอาตาเนี่ยไปนะแจงอยู่เป็นกำลังใจนะมีป้ายันยาพื้นหนึ่ง เม็ดไข่โพเม็ดกูวาดจากนี่เราเดียว ไว้มึงแล่นี่เออ เอ๊ะทำไมองค์ชายไปช้าล่ะไม่กลับแล้วไม่กลับก็หนีนะเท่ก็หนีนะเท่จะได้ไม่ได้อกเสียงอาวัน อย่าไปเลยนะเออ อีนางมันมันรู้ดี ว่าเขาวางแผนมานี่ แน่นอนนักซ่องชีวิตนี่มึงต้องปลิดสังขา ตึงอย่างไร แน่นอนนักวันนี้อยากต้องมีปัสดา มึงดูตู้กูนักนะกูจะเป็นสามีมัน ว่าพลังตั้งจับไม้กระบองเอียก แต่มึงอยากมีรัก สู้กับนางพญาจางซาน กูมีลูกไข่โปบอกให้โรว่าดีมานาน กูจะทำการวาดดับดินมึงสิ้นใจ ว่าพลางหลวงตุ้งกลางแกงไม่รอจ้าพร้อมด้วยผ้ายันยาแล้วยิบลูกไข่ ใช่ในป้าก้มไว้มึงอย่าไปนะเออ มึงต้องตายอยู่ในไพร แน่แค่ไหนกูอยากรู้ ผู้ที่มีของดีจับกระบองข้องมากูทำการ แล้วพร้อมจะรบ วันนี้มึงต้องพบ นี่กับศิษย์พญาโกสี วานามาผาตากาตาก็ตันตีบอกกาตาขึ้นดีกูลุยออกทางเมืองกุยเลยจัดแหม ในบัดเปลือเล่า แม่มึงอย่าไปนะอย่าไปนะ แทรกก้นพองจากตัวขึ้นดุดๆวิ่งจันนุ่มจีนผ่านไปแล้ว จัดเปรตจริง ไอ้เท่งลงบนหัวกัน มึงนี่ตัวดีนะ เฮ้ยอยากเออ คุยบอกมึงรู้ไอ้หนุ่ยมันไม่วิ่งไม่วิ่งไงมันหนีแล้วมันพันนันแหละมันทำเป็นวิ่งไอ้มึงตายใจตอนเดียวมันมามันมามึงไม่รู้ตัวมันเข้าต่างกลางแล้วนู่นมาแล้วไหนอะไหนเอาเสียก่อน ไอ้มนุษย์ <laughs> มึงอย่าคิดว่ามึงจะเอาชนะกูได้ ดีจะได้รู้ อ๋อนางมันรู้ดีแล้วนี่ก็มานี่ยะ คนที่เรารัก แล้วมันบอกอยากแล้วลบนี้ จับกระบอกของมารามีจาตีหลายตุบตีโยธา พอตามหาองค์ใจ <laughs> จะวิ่งหนีข้าไปไหน องค์ชายทรงดุริยาเอ้ย หนีไม่พ้น องค์ชายทรงดุริยาฮะ เฮ้ย อีนางมารมันรู้แล้วเหรอ แล้วหนุ่ยกระแทงอ่ะวิ่งว่าวิ่งฮะ จะหนีข้าไป ไหน องค์ชาย ช่วยด้วยหนุ่ยวิ่ง วิ่งไปหาจอจอโตเดี๋ยวก่อนก็ได้ไม่ทันแล้ววิ่งไปหาจานนายอำเภอดานิดก็ได้ว่าเราเป้ไปหาจานรองประธานผู้โจก็ได้คณะกรรมการทุกคนได้เป้ไม่ทันแล้วหนุ่ยหนุ่ยวิ่งว่าวิ่ง อย่าหนีข้านะหนุ่ย ไอ้นุ้ย มึงลอกยักษ์ องใจไปติดตะวันตกไอ้หว่าไปออก ตอกเวอร์ตอก องใจไปทิศตะวันตกแล้วฮะ ไปทางทิศตะวันตกเหรอฮะ จะหนีไปไหน ออกว่า องใจวิ่งกลับไปทิศตะวันออกแล้ว อ๋อทิศตะวันออก หนีข้าไม่พ้นหรอกไปไหนอ่ะ อยากลงทางแล้วหนุ่ยเออ ตอกเวอร์ตอก ออกเวอร์ออกไปไหนแน่แล้วเว้ยตอกเวอร์ตอกอะจอ ออกดนย่อยแหล่ใจแหล่กว่ามึง เออโดย โอ้โดย อ่า โยนี่นี่ถ้าไม่จนกูไม่มีรู้